สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กับช่องรัศนชายค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาสอนรับของ7 เซมกันนะคะ กับอีก500 coin กันนะคะทุกคนในเกมเซเบโตนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็กดเข้าไปใน Word ก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเรานะคะ ก็กดไปที่แว่นขยาย แล้วเราก็ กดค้นหานะคะแล้วเราก็พิมพ์ Word เลยนะคะ พิมพ์ตามปันเลยนะคะสลาม พา อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็เข้ามาใน Word เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะบอกว่าเรานะคะใช้เวลา แค่ไม่ถึงนาทีเลยนะคะ ไม่กี่วิเองนะคะ ก็ได้รับแล้วนะคะ แค่แบบเข้า Word นะคะ แล้วก็ออกจาก Word นะคะ แค่นี้ก็ได้รับของมูลค่า7 เซมอะไรเดี๋ยวเราค่ะแล้วก็กับอีก500 coin นะคะ เข้ามาใน Word ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็รอมัน loading นะคะ เสร็จแล้วก็กด ไปที่บ้านนะคะดูทุกคนรูปบ้านนะคะ เสร็จแล้วก็กดออกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กด back กลับนะคะทุกคนไปที่หน้าหลักแล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เสร็จแล้วก็กดคลังของขวัญนะคะ แล้วก็กดรับของขวัญทางซูเลโตที่เขาส่งมาให้ได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องความมูลค่า7 เซมนะคะ กับอีก500 coin นะคะ แค่นี้ก็ได้มาแล้วนะคะทุกคน ถ้าว่าชอบคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube เราสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใคร อยากจะไปทำตามก็ไปทำตามกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ